คนที่เล่าเรื่องเก่งเนี่ยครับเขาเข้าใจสิ่งนี้กฎที่ชื่อว่า 7 38 55 มี professor ท่านหนึ่งครับที่ชื่อว่าศาสตราจารย์เนาะเมฮาเบรียนเนี่ยเขาได้ทำการวิจัยนะครับเอาไว้นานมากๆแล้วแหละแต่เขาพบว่าทุกครั้งที่เราสื่อสารไปเนี่ยครับคนจะมีปฏิกิริยาตอบสนองกับ3สิ่งนี้ในสัดส่วนที่ไม่เท่ากันตัวแรกเนี่ยคือ7นะครับตัวที่2คือ38แล้วก็ตัวที่3คือ55ตัวที่มีอิทธิพลมากที่สุดคือ55เนี่ยครับจริงๆแล้วคือภาษากายครับผมถ้าภาษากายของเราดีเวลาเราไปสื่อสารเราไปเล่าเรื่องคนก็จะเกิดความประทับใจหรือว่าภาพประทับใจนั่นเองเนาะท่าทางการยืนการนั่งเนี่ยครับมีผลมากที่สุดนะครับคือ 55% ตัวถัดไป38นะครับก็คือน้ำเสียงสมมุติว่าถ้าเกิดผมไม่ได้พูดด้วยน้ำเสียงที่ดูตื่นเต้นน้ำเสียงที่ดูมีพลังน้ำเสียงที่ดูเขาเรียกกระฉับกระเฉงเนี่ยนะครับผมพูดด้วยน้ำเสียงที่มันเหนื่อยๆแบบนี้เนาะพวกคุณก็จะคงจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถูกต้องไหมครับแล้วก็อันสุดท้ายครับ 7% มันคืออะไรคำพูดข้อมูลที่เราให้ไปเนาะอันเนี้ยสะท้อนอะไรนะครับหลายๆครั้งที่เราเตรียมข้อมูลไว้ดีมากๆเลยแต่ว่าภาษากายของเรากับน้ำเสียงของเราอ่ะมันดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่มันก็ทำให้เราพลาดโอกาสดีๆไปลองไปใช้ดูนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดวันไหนคุณเตรียมเนื้อหามาได้ดีแล้วแต่ว่าคุณยังรู้สึกว่าประสิทธิภาพในการสื่อสารของคุณผลตอบรับมันยังไม่ค่อยดีลองเช็คหน้าตาของเราภาษากายของเราแล้วก็เช็คน้ำเสียงของเราด้วยนะครับลองไปใช้ดู